เอาไป650แล้วนี่เสร็จแล้วคุณได้650ก็ได้แล้วจบเอาถวานจ่ายเงินสดเลย
ไปหาน้อยที่ลำพูนค่ะ ตอนนี้น้อยรออยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงถ้าไปไม่ถึงจะกลับ นางน้อยงอนแย่แล้ว
กระดูกอ่อนทางนี้ค่ะ
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องโบราณ
ได้กระดูกอ่อนเนี่ย ได้ตุนกระดูกอ่อนค่ะ
ต่อบอกว่า
แม่หน่อง
อะไรก็ไม่รู้
ได้ตุน แล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ของใคร
ทำไมอ่ะ อ๋อเขาห้ามเดินเข้าเหรอ
เออ ไม่เป็นไรตัวเองก็ยืนอยู่หน้าวัด
เก็บใจไว้ตรงนั้น มันคงไว้ตรงนั้นอย่าได้หวั่นไหว เก็บเอาไว้ตรงนั้นกว่าจะถึงวันฉัน จะครอบครองไว้
เรากำลังจะไปไหนคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไป กินไอศครีมนะคะ รุ่นน้องนะของน้องอิดเขาเปิดได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเนี่ยค่ะเขาบอกว่าไอติมอร่อยมาก น้องอิดบริการดีมาก เรากำลังจะไปชิม ชิม
วันนี้พวกเรามาถึงร้านณัฐไอติมที่ลำพูนนะคะ เป็นของรุ่นน้องสาธิต ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะพบกับเจ้าของร้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
น้องเอกไม่ได้ทำกาแฟนะคะตอนนี้ทำอะไรสักอย่างเป็นเลนค่ะเป็นเลน ไม่ได้เกี่ยวกับกาแฟ
เอาอย่าง
นี่เจ้าของร้านนะคะดูน่าตกใจมาก
ก้อนละ15เอาอย่างละก้อนอ่ะ เอาเนาะเอาอย่างนั้น
จะได้ชิม
ว่า ก็ขายอย่างเงี้ย3ก้อนเลยเนาะก้อนใหญ่ๆเนาะ
location ที่ได้
3ก้อนนี้3ก้อนนี่คืออย่าง
ทำหน้าน่ารัก
น้องพี่ปวดหัวเลยเนี่ย มาเนี่ย
หัดรู้ไว้บ้างว่ามีน้องอยู่
เราสั่งยังไงคะเนี่ย
เราสั่งทุกอย่างอย่างละก้อนมาเป็นชุดเลย แล้วเอาช้อนครบคน
ก็จะมีอยู่รุ่นนี้ค่ะทะเลาะแย่งช้อน
ที่จริงเราไม่อยากได้สีนี้หรอกเราจะเอาสีม่วง
เอาสีม่วงไปไหน
เห็นไหม เก้าอี้เขียวเนี่ยเราจะเอาเก้าอี้ เราจะทดสอบนะคะว่า
ทดสอบนะคะ
รสชาติเป็นยังไงนะคะ
รสอะไรนะ
นี่ไงอันนี้กับใจนี่ก็นี่
สีขาว อันนี้รสสีชมพูนี่คืออะไรอะพี่แอร์นี่อะไร
อันนู้นน่ะนมว่ากันแรกอ่ะ อันนี้นม
อันนั้นวานิลา
โอ้อันนี้นมลำดีเว้ยอันนี้อย่างเนี้ยเนี่ย
ไม่รู้เจ้าของร้านเขาไม่เขาตอบไม่ค่อยได้กินเข้าไปแล้วเป็นไร
นี่ชาเขียวอะ เขากิน
ไม่รู้อ่ะเป็นไอติม
เป็นไอติม
กีวีอร่อย
ตอนนี้ต่อมรับรส50กว่าเริ่มแย่
นมอร่อยนมหมูตุ๋น
อันนี้มาหาน้องรุ่นไหนเก้า
ซี
ซีปะอีกรุ่นอย่าง
อีกซีอย่าง
โอ้ รุ่น15
มากกว่าเราแค่รอบเดียวเองไม่เท่าไหร่หรอกไม่ห่างไล่เลี่ย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อันนี้ค่ะเป็นลูกโปรไฟล์
คือว่ารุ่นอื่นมาเขาไม่ยุ่งกับเรานี่นะคะ
เออ
อันนี้รู้สึกจะเกินหน้า เกินหน้าเนี่ย
ไม่มีสีเข้มไม่มี
เกรงใจใครเลย นี่นะคะประกายดาวประกายดาวเข้าห้องน้ำไปทาแป้ง
อันนี้เขา
ค่ะนี่คือกีวีสมูทตี้พิเศษจากน้องนะคะเชิญค่ะพี่แอร์
อร่อยอร่อยค่ะมีแบบใส่นมและไม่ใส่นมนะคะแต่อร่อยทั้งคู่เลยค่ะ
จะบอกให้นะคะกลุ่มนี้นะคะไม่หยุดปากถ้าไม่พูดก็กินถ้าไม่กินก็พูด
เปลี่ยนหน้าเปียมาเลย
เหียไม่รัก
เปียมาเป็นโลเลยนะแล้วเวลาหมดเลย
อร่อย
อร่อยถูก แล้วก็เป็นไอศครีม homemade นะคะมีทั้งหมดกี่รสคะ
มีวันละ6-8 รสนะคะ
ไอศครีมจะมีวันละ6-8รสนะคะวันนี้พวกเราชิมหมดทุกรส อร่อยมาก
ที่ตัวฉันจะกลับมา